ไงไอ้พวกมนุษย์ ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ยักษ์ comeback แล้วโว้ย เดี๋ยวคลิปนี้ไอ้ยักษ์จะมาเล่าประสบการณ์ชีวิตในรั้วโรงเรียนให้ฟัง แต่ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งเลย อย่าดูคลิปนี้ตอนกินข้าวเด็ดขาดเลยนะถือว่าเตือนแล้วนะ แต่ถ้าใครพร้อมแล้วแล้วก็ ผมจะมาเริ่มเล่าความบรรลัยของตู้กดน้ำในโรงเรียนให้ได้ฟังกัน แต่ไม่บอกหรอกนะเว้ยโรงเรียนไหนอ่ะ มันก็ต้องย้อนกลับไปตอนที่ไอ้ยักษ์ยังเป็นเด็กอยู่ แต่ก็ไม่ได้เด็กขนาดนั้นนะนะ เออเออแบบนี้แหละแบบนี้แหละ ผมได้เข้าเรียนโรงเรียนที่หนึ่ง ชีวิตในแต่ละวันแล้วก็ เออ นั่นแหละอย่างที่เห็น และไอ้โรงเรียนเนี่ยนะมันมีตู้กดน้ำด้วยนะเว้ย แถมเป็นน้ำเย็นด้วยนะ ธรรมดาที่ไหนอ่ะ อืม สดชื่นเลยไอ้ และในแต่ละวันผมก็จะมาดื่มตู้กดน้ำไอ้ตู้นี้นะ โดยที่ผมไม่ได้สนใจความสะอาดของมันเลยแม้แต่นิดเดียว ก็ตาม ผมบอกได้เลยไอ้ตู้กดน้ำตะไลเนี่ยโคตร เอ็ม วี พี ไม่รู้ว่ามันสังหารโหดมาแล้วกี่คิว พอผมรู้เรื่องเท่านั้นแหละ ผมแทบไม่อยากจะไปกดน้ำกินอีกตลอดไปเลยอันแน่อยากรู้ว่าดิ โอเคจะเข้าเรื่องแล้วนะ คือวันนั้นน่ะ มันจะมีกลุ่มเพื่อนในห้องผม ซึ่งมันจะออกเหี้ยวๆหน่อย ประมาณเด็กเกเรของห้องละมั้ง ทีเนี้ยมันกำลังเปลี่ยนคาบเรียนไง จะต้องไปห้องถัดไปใช่ไหมล่ะ แล้วไอ้พวกเด็กกลุ่มเนี้ยมันหิวน้ำ ซึ่งผมก็หิวด้วยแหละ แล้วไอ้ตู้น้ำนั่นน่ะ มันก็อยู่หน้าห้องเรียนพอดี ซึ่งครูเขาสอนยังไม่หมดคาบน่ะ เอาตรงๆคือห้องผมเขาปล่อยก่อนนั่นแหละ ไอ้เด็กกลุ่มเนี้ยมันก็เลยไปกินน้ำ เออ เอาขวดน้ำอ่ะไปกรอกแล้วก็มาดื่มกันใช่ไหมล่ะ ซึ่งผมก็ไปต่อแถวอยู่ด้านหลังพวกมันนั่นแหละ ไอ้เรื่องของเรื่องอ่ะมันจะมีไอ้หัวโจกตัวหนึ่งเว้ย อยู่ๆมันคิดอะไรไม่รู้อ่ะ มัน มันเปิดฝาของตู้น้ำของโรงเรียนอ่ะ ขึ้นมาเฉยเลยเว้ย แล้วมันก็ทำหน้าตามึนๆน่ะ แล้วด้วยความสงสัยของเพื่อนทุกคนใช่ป่ะ ไอ้กลุ่มนั้นอ่ะ มันก็เข้าไปลุมดูเว้ยว่าข้างในอ่ะมันมีอะไร แต่พอมันดูเสร็จเท่านั้นแหละ วิ่งไปอ้วกกันเต็มเลยเว้ย <laughs> ทีนี้สงสัยเว้ยก็เลยเข้าไปดูกับเขาบ้าง พอเห็นเท่านั้นแหละ เอ้ยโยแมนอะไรวะเนี่ยไอภาพที่เห็นนะอย่างหดหู่อะไม่รู้ว่าผมกินน้ำอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ในแต่ละวันจากตอนแรกที่หิวหิวน้ำตอนนี้ไม่กินแล้วดีกว่า ตอนนี้พวกเองเริ่มจะสงสัยแล้วใช่ไหมว่าไอสิ่งที่อยู่ในนั้นอ่ะมันคืออะไร อ่ะเดี๋ยวผมเฉลยเลยก็แล้วกัน ไอที่อยู่ข้างในนั้นก็คือ ปุ่ม subscribe ช่องนายยักษ์นั่นเอง ฮะแน่เห็นแล้วใช่ปะล่ะกดด้วยโอเคโอเคเข้าใจมันเป็นมุก ใช่มันเป็นมุกเอาล่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มเผาไอ้ตู้กดน้ำเวียนตะไลนี่ให้ทุกคนได้ฟังกันเลยละกัน ว่ามันเหมือนฝันร้ายขนาดไหน มาเฉลยกันเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะ ว่าสิ่งที่ผมเห็นอยู่ข้างในอ่ะ มันคืออะไร อย่างแรกเลยนะที่ผมเห็นน่ะ มันคือผ้าเว้ยผ้าแบบสีขาวๆม้วนๆเลยเป็นระเบียบเรียบร้อยเชีย มันลอยตุ๊บปองตุ๊บปองอยู่ ผมรู้ว่าคุณเดาออกว่ามันคือผ้าอะไร มันคือผ้าที่ผู้หญิงใช้ตอนที่มีประจำเดือนนั่นแหละ แต่มีแยมไหมอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าไม่ได้เห็นข้างในอ่ะแต่คำถามเลยคือมันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไงวะ แต่ยังยังช็อกไม่สุดเท่ากับอันนี้ อันนี้สุดกว่า เพราะถ้ากวาดตาไปอีกหน่อยจะเจอซากจิ้งจก ซึ่งผมกินน้ำนี้เข้าไปทุกวันเลย <laughs> ไม่รู้สภาพผมรอดมาได้ยังไงถึงทุกวันนี้อะนะ ส่วนไอ้เพื่อนในกลุ่มห้องผมเนี่ยมันเกเรกันหน่อยๆอะ ผมบอกได้เลยว่ามันกินข้าวกันไม่ลงไปหลายวันแน่ และไม่อยากนึกสภาพคนอื่นที่มากินตู้น้ำเนี่ยและได้รู้ความจริงอันเนี้ย เขาจะรู้สึกกันยังไงวะ <laughs> และต่อจากนั้นนะเว้ยผมไม่เคยไปกินไอ้ตู้น้ำนั้นอ่ะอีกตลอดกาลเลย ผมอ่ะ ควักเงินแล้วก็ไปซื้อน้ำที่โรงเรียนกินดีกว่า ถึงจะเสียตังค์แต่อย่างน้อยอ่ะก็แลกมากับความปลอดภัยของผม ถ้าให้ไปกินในตู้น้ำนั้นอีกนะผมขอตายดีกว่า ความเชื่อใจในตู้กดน้ำในโรงเรียนผมให้คะแนนสัก ติดลบหนึ่งร้อยคะแนนเลยละกัน ซึ่งตอนนี้อาจจะแบบพัฒนากันแล้ว น่าจะสะอาดขึ้นปลอดภัยขึ้น หรือเปล่าไม่รู้ คือทางที่ดีนะเว้ยไม่ต้องแบบทำให้มันเปิดฝาได้ดีกว่าเพราะไม่งั้นอ่ะไม่รู้จะมีใครก็ไม่รู้อ่ะเอาอะไรมาใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะซึ่งมันเสี่ยงมากสำหรับความปลอดภัยของเด็กนักเรียนนะเฮ้ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะเออบอกไว้ก่อน อ่าในคลิปนี้ก็อีประมาณนี้แหละและถ้าใครไปเจอเรื่องเลวร้ายในโรงเรียนมาก็ มาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันได้นะเออ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละเพราะฉะนั้นก็ได้เวลา คามุย